สวัสดีครับเราจะมาพูดถึง คำอุปมาเรื่องต่อไปในพระธรรมมัทธิว บทที่ 13 ข้อที่ 47 ถึง 50 เรื่องอวน ในที่นี้บอกว่า อีกประการหนึ่งแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนอวนที่ล่าอยู่ในทะเลตีปลารวมทุกชนิด เมื่อเต็มแล้วเขาก็ล่าขึ้นฝั่งนั่งเลือกเอาแต่ที่ดีใส่ตะกร้าแต่ที่ไม่ดีนั้นก็ทิ้งเสีย ในเวลาสิ้นยุคก็จะเป็นอย่างนั้นผู้ทูตสวรรค์จะออกมาแยกคนชั่วออกจากคนชอบธรรมแล้วเขาจะทิ้งลงในเตาไฟอันลุกโพลงที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ในที่นี้บอกว่าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าเหมือนอวนที่ล่าอยู่ในทะเล นะฮะเมื่อได้ปลาทุกชนิดแล้ว เขาก็ ล่าขึ้นฝั่งแล้วคัดเอาปลาที่ดีที่กินได้ไปส่วนปลาที่ไม่ดีก็ถูกทิ้ง ในเรื่องนี้นะฮะพระเยซูต้องการสอนให้เรารู้ว่า อวนในที่นี้ก็คือคริสตจักรของพระเจ้าโบสถ์ของพระเจ้า ปลาเหล่านี้หมายถึงมนุษย์ทุกคน เมื่อเราประกาศพระธรรมคำสอน ก็มีคนมากมายเข้ามาในโบสถ์เข้ามาในคริสตจักร แต่สุดท้าย พระเจ้าจะมาคัดสรร คัดแยกเอาคนที่เหมาะสมสำหรับแผ่นดินสวรรค์ขึ้นไปไว้ในสวรรค์คนที่ ไม่เหมาะสมใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็ถูกทิ้ง ความหมายในแง่จิตวิญญาณหมายความว่าอย่างนี้ ดังนั้นถ้าเรา เปรียบเสมือนกับปลานะเราต้องการให้เขาเก็บไปนะฮะเราก็ต้องเป็นปลาที่มีค่าเป็นปลาที่ ใช้ประโยชน์ได้ ถ้าเราเป็นปลาเป็นสัตว์ที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็จะถูกทิ้งให้เราทำตัว เหมือนกับปลาที่มีค่าสำหรับแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าและในวาระสุดท้ายพระเจ้าจะเก็บเกี่ยวเราแต่ถ้าเราเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าไม่มีประโยชน์ ไม่มีคุณธรรมความดีไม่มีความเชื่อไม่ไว้ใจพระเจ้า เราอาจจะเข้ามาโบสถ์มาอยู่ในคริสตจักรแต่สุดท้าย เราก็อาจจะต้องถูกคัดทิ้ง นอกจากความหมายใน ด้านจิตวิญญาณแล้วนะฮะ คำอุปมาเรื่องนี้มีประโยชน์มากมายต่อการดำเนินชีวิตเราสามารถ พูดถึงเรื่องนี้กับการเรียนและการหางานทำ ทุกวันนี้มีนักเรียนจำนวนมากมายเรียนเพื่อจะไปหางานทำแต่พอเขาจบออกไปแล้วหลายๆคนหางานทำไม่ได้ กลายเป็นบัณฑิตตกงาน เพราะเหตุใดเขาจึงหางานทำไม่ได้ ถ้าเราเปรียบเทียบบริษัทเหมือนกัน อวนที่ล่าอยู่ในทะเล นักเรียนทุกคนที่เรียนจบแล้วไปหางานทำ ก็ไม่ต่างอะไรกับปลา ปลาที่ดี ก็คือบัณฑิตที่มีคุณค่าใช้ประโยชน์ได้ บริษัทต่างๆก็เก็บไว้เป็นของเขา ปลาที่ไม่ดีก็เหมือนบัณฑิตที่ ใช้ประโยชน์ไม่ได้ คนเหล่านั้นก็ ถูกปฏิเสธไม่หางานทำได้ ดังนั้นถ้าเราต้องการเป็นบัณฑิตที่มีชีวิตการงานที่ดี เราก็ต้องเอาใจใส่ในการพัฒนาตัวเรา ให้เรามีคุณค่ามีความหมาย มีศักยภาพมีความขยันมีความรับผิดชอบ เหมือนกับปลาที่บริษัทเก็บไว้แล้วใช้ประโยชน์ได้ แต่ถ้าเราเหมือนกับปลาที่มีพิษ เหมือนกับสัตว์ที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ เราเรียนจบเราไปหางาน ใครๆก็ไม่รับเราเราจะถูกคัดทิ้ง ในแง่ต่อไปนะฮะ เราสามารถปราบคติจากเรื่องนี้มาใช้ในการสร้างครอบครัวได้ ทุกวันนี้มีปัญหาครอบครัวมากมาย นะฮะแต่งงานแล้ว เย่ทางการ หย่าร้างกันเลิกลากันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะเหตุใดจึงมีการหย่าร้างมากมาย มันมีหลายสาเหตุ แต่หนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือเกิดจากการที่ คนใดคนหนึ่งไม่ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่ออีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าคนที่เป็นสะใภ้คนที่เป็นเขยจะแต่งงานเป็นสามีภรรยาแล้วไม่ได้ทำตัวให้เป็นคนที่มีคุณค่า มาแล้วไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว มาแล้วเป็นพิษเป็นภัย สุดท้ายมันก็ต้องถูกคัดออกไป แต่ถ้าเราทำตัวเราให้เป็นประโยชน์ เราเป็นสะใภ้เราพร้อมที่จะเป็นแม่บ้าน เราเป็นเขยเราก็พร้อมที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัว เราอยู่กับเขาเรามีประโยชน์ นะฮะเราก็จะถูกเก็บไว้ แต่ถ้าเราเป็นเหมือนปลาที่ไม่มีประโยชน์ เราแต่งงานเราไปแล้วเราเป็นภาระเฉยๆ สุดท้ายมันก็ต้องถูกคัดแยก ถูกทิ้งเป็นเรื่องธรรมดานอกเหนือจากนี้แล้วนะฮะเรายังสามารถนำเรื่องเหล่านี้มาคิดถึงในการอบรมเลี้ยงดูลูก นะฮะถ้าลูกของเราเป็นปลาที่คนอื่นจะ คาดว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาเราก็ต้องอบรมลูกของเราให้ดีมีประโยชน์ นะฮะถ้าเขาดีเขามีประโยชน์สุดท้ายใครๆก็ต้องการเขา เขาจะมีชีวิตที่ดีได้ แต่ถ้าเราไม่ได้อบรมลูกของเราให้ดีมีคุณค่า นะฮะลูกเหมือนกับปลาที่ไร้ค่าปลาที่มีพิษสัตว์ที่มีพิษอยู่ในน้ำ สุดท้ายเขาก็ต้องถูกคัดทิ้ง หรือเรื่องนี้เราสามารถเอามาปรับใช้กับการ ทำธุรกิจการค้าการผลิตสินค้า ทำไม สินค้าหลายๆชนิดผลิตออกมาแล้วจึงขายไม่ออก ผลิตออกมาแล้วขาดทุนเพราะอะไร ก็เพราะว่าสินค้าเหล่านั้นไม่มีคุณค่า นะฮะมากเพียงพอ สินค้าเหล่านี้อาจจะมีพิษมีสิ่งที่ไม่ดีเจือปน เมื่อคุณค่าดีไม่มากเพียงพอ ผู้บริโภคไม่ต้องการ ก็ไม่มีใครเก็บไว้ไม่มีใครซื้อไว้ มันก็ถูกทิ้ง สินค้าที่เราผลิตก็ไม่ต่างอะไรกับปลาที่อยู่ในทะเลถ้าเราพยายามผลิตสิ่งที่ดีที่สุดออกมาใครๆก็ต้องการ ธุรกิจก็จะก้าวหน้า แต่ถ้าเราผลิตสิ่งที่ไม่ดีและเราคาดหวังจะให้เขาซื้อเขาเก็บไว้ เขาไม่ซื้อไม่เก็บไว้เขาคัดทิ้ง สุดท้ายธุรกิจก็เจ๊ง ดังนั้นถ้าเรา ไตร่ตรองคำอุปมานี้ให้ดี เพื่อจะใช้ประโยชน์มันก็จะมีประโยชน์มากมายต่อเราทั้งในแง่จิตวิญญาณและในแง่การดำเนินชีวิตทั่วๆไป นอกจากการที่เราจะเป็นปลา ให้คนอื่นคัดแล้วนะฮะบางครั้งเราก็เป็นเหมือนคนที่จะต้องไปคาบปลาเหมือนกัน ถ้าเราเย่เป็นเราคาบเป็นเราก็ได้สิ่งที่ดีมีประโยชน์ถ้าเราเย่ไม่เป็นคาบไม่เป็นเราก็อาจจะได้สิ่งที่ไม่ดีมาเหมือนกัน ถ้าเราเป็นผู้จัดการบริษัท เราจะเลือกคนงานเราก็ต้องมองคนงานให้ออกว่าคนไหนใช้ประโยชน์ได้คนไหนใช้ไม่ได้ ถ้าเราอ่านคนไม่ออกเราค้าไม่เป็นเราก็ได้คนไม่ดีเหมือนกัน ถ้าเราจะแต่งงานหาคู่ชีวิตเราก็ต้องดูคนที่เหมาะสม ถ้าเราดูไปเลยเราไม่คัดเลยสุดท้ายได้คนไม่ดีมาหลังจากนั้นมีลูกแล้วค่อยทะเลาะหย่าร้างกันปัญหาก็เกิดขึ้นมาแก้ไม่ได้ ดังนั้นการรู้จักแยกสิ่งที่ดี ก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้โดยที่คติทั้งหมดเหล่านี้อยู่ในคำอุปมาเรื่องนี้ คำอุปมานี้มีประโยชน์มากมายต่อเรา ขอให้เราคิดไตร่ตรองให้ดี และปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อชีวิตเราจะได้มีความสุขความเจริญปัญหาทั้งหลายจะได้ไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ